เรื่องราวเฉลิมพระเกียรติ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพื้นที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 316 ตอนที่ 3 เขื่อนสิริกิติ์ สืบสานสายน้ำแห่งการถักทอ ข้าพระพุทธเจ้ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 316 อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นผู้นำเสนอ เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่าน เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ คือเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และได้รับการขนานนามว่าเขื่อนแม่ของแผ่นดิน สร้างขึ้นตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่าน เดิมชื่อเขื่อนผาซ่อม ต่อมาได้รับพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขนานนามว่าเขื่อนสิริกิติ์ โดยในวันที่ 4 มีนาคม 2520 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธี เปิดเขื่อนสิริกิติ์และโรงไฟฟ้า เขื่อนแห่งนี้ไม่เพียงแต่ให้ประโยชน์ด้านชลประทาน และการผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังชีวิต และช่วยยกระดับฐานะทางเศรษฐกิจของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะหมู่บ้านห้วยต้า ที่มีการทอผ้าแบบดั้งเดิม ที่เกือบจะสูญหายไปในช่วงการสร้างเขื่อน เมื่อปีพ.ศ. 2536 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวบ้านห้วยต้า และพระราชทานความช่วยเหลือ โดยทรงฟื้นฟูการทอผ้า คัดเลือกชาวบ้านไปฝึกฝนที่สวนจิตรลดา สร้างโรงทอผ้าในหมู่บ้าน และพระราชทานลายผ้าทอ ลูกแก้ว ทำให้ชาวบ้านมีงานทำ มีรายได้ และมีกำลังใจในการดำรงชีวิต จนผ้าทอบ้านห้วยต้ากลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง